อยู่ผมคอมโดนี่จะมาสาธิตการตกปลาได้ใบใบตองนะครับนี่ครับ ผมใช้ในการตกปลาครับไปชมกันเลยครับ นะครับ
ปลาอะไรวะปลานิน
นะครับ โอ้ตกด้วยซ้ำกับกานี่เฮียเฮียให้เลยตั้ง
อย่าหายเลยโอ้
หมุนหมุนอีกหมุนอีกหมุนอีก
มันอีกมันอีก
สู้มัน สู้มันสู้มัน
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน เดี๋ยวอัดคลิปอัดคลิป
อัดแล้วเนี่ย มันดูสารคดีฝรั่งเยอะเนาะ หมุนเลยหมุนขึ้นมาเลย
มึงมึงมืดเอาไหม พอ ของหนักไอสัตว์
โอ้บักไก่
เอาปลดอ๋อ ปลดอ๋อปลด
เหี้ยเลยใช่ไหม
ไม่ได้เอาครีมมาด้วย
เออแต่ไม่ได้เอาครีมมาดึงแป้งมัน
นี่ไง
เออ
ครีมเป็นคนละครีมเหอะ
ไอ้เหี้ยเหยียบเอาเลยเหรอเออ
ครั้งที่แล้วก็ใช้อันนี้
เออนี่นี่ได้นี่ได้
เนาะ ดู
มือ
เอ้ยมันกัดนะเว้ย
ครับอาโนตั้งทำไม
ระวังกัดเด้อมือ
มันกัดนะเว้ย
ปลาจระเม็ดนะเว้ย
เชี่ยเยอะนี่ยังลงบุดเดียวเลย ทั้งมา
เอาพอพอสงสารมันดีเหยียบมัน
มาดูครับ
เอาเอาใส่ถุงเลยครับเนี่ย
นักบอลมาจับฝา ต้องพี่บอก นั่นจานที่พ่อไปตกแล้ว
ว้ายเหี้ย แต่กู
เอาเอาถุงไปเลย เอา งอมใส่
โอ้โห
เฮ้ย
โดดฟันทันฟันเลยเหี้ย
เหมือนมันอ้าปากรออยู่อะ ติดไม้กูวะ
พร้อมไปพี่ไปพี่ตามมันมาตามมันมา มันบ่ค่อยดึงแหงคือปลาบึก มันต้องเอาปลาบึกกันดึง มันเวทแหงไอ้ของกูบอกเลย
เหมือนมันอ้าปากรออยู่อะเนาะ
อืม
ไหวบ่นะเฮีย ไหวบ่เนาะ
ของมีแหงบ่นะ
ไหวบ่เนาะ ไหวบ่เนาะ
ทำไมเหมือนตัวนี้ใหญ่จังวะ
ใหญ่กว่าเหรอ
เออ ตัวนี้ใหญ่กว่าอีก
ใหญ่กว่าจัง
เฮ้ย มาไกลๆตรงนี้หน่อย
ตั้งเยียบตายครับอ่า
เดี๋ยว
เอาวางดิ
นี่ครับดีจานให้ผมถือ
กัดเข้า
บุ๊กหนักกว่าแล้ว
เอา จับเอา
จะเป็นใหญ่ครับก็ดูเอาครับเซียนอาจารย์ครับ
มองไม่เห็น แกะเลย
เก็บไหม
แต่เมื่อกี้เกือบดึงไม่ขึ้นนะ
กูไก่
เอาแกะไม่เป็นอีก
กูไก่ตั้งเบปะ
จากการตกปลาตอนเที่ยงนะครับขอจบคลิปนี้ด้วยการแดกนะครับ พอดีคนเก่งเขาตกได้ปลาใหญ่ครับคนกระจอกไม่มีสิทธิ์ตกได้
เอาโชว์คำดิไม่มีช้อน
บ้านเราครับดูฮะ อืมดูนะครับ
อันนี้ราดพริกเรียบร้อย เนี่ยครับทั้ง หมา
อ่ะ
ก็มา พร้อมที่จะหลอยตลอดเวลา
ครับ อืม เหมือนกูด
หลายคนอาจจะเข้าใจคิดว่าไอเนี้ยเป็นแมวนะ แต่แต่จริงๆมันคือไอตัว